สวัสดีครับ ผมตะโมโนจากช่อง TK Channel นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจในการเล่นเกมเพื่อความสนุก และหาเงินสร้างรายได้ไปด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิป รวมถึงจะได้ไม่พลาดคลิปเกมใหม่ๆ ในการแนะนำการเล่นเกมมือถือเพื่อหาเงินด้วยนะครับสำหรับราคาเงินเกมของแต่ละเกมที่สามารถเล่นหาเงินได้ ผมอัปเดตราคาเงินของแต่ละเกมในกลุ่มเพจเกมมือถือเล่นหาเงิน ด้านล่างคลิปไว้ให้แล้วนะครับ ผมจะมีการอัปเดตให้ทุกเดือนนะครับ รวมถึงกลุ่มเพจที่มีการซื้อขายไอเทมในการเล่นเกม รวมถึงซื้อขายเงินของแต่ละเกม ผมก็ทิ้งกลุ่มเพจไว้ให้ในกลุ่มของเกมมือถือเล่นหาเงินไว้ให้แล้วก็สามารถเข้าไปดูได้ที่กลุ่มเพจด้านล่างคลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็พบกับผมตะโมโนนะครับจากช่อง TK Channel สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะแนะนำการ แลกเปลี่ยนเงินนะครับ หรือว่าการขายไอเทมเพื่อให้เป็นเงินจริงนะครับสำหรับเกมมือถือ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็ยังสงสัยแล้วก็ไม่เข้าใจนะครับ วันนี้ก็เลยทำคลิปบอกกันนะครับ ซึ่งในส่วนของเกมมือถือนะครับ มันจะมีการแลกเปลี่ยนอยู่ 2 รูปแบบหลักๆนะครับ ก็คือในเรื่องของการแลกเปลี่ยนระหว่างตัวละครเลยนะครับ แล้วก็การแลกเปลี่ยนระหว่างตลาดนะครับ ในส่วนที่2เนี่ยนะครับที่เราอาจจะงงๆกันนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็จะมาแนะนำให้รู้จักกันนะครับ ในส่วนแรกนะครับ ผมจะพูดในตัวอย่างของเกมที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือเกมโทรามเอ็มนะครับ ขอยกตัวอย่างเกมนี้ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งเกมโทรามเอ็มนะครับ เกมนี้จะมีระบบแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เล่นโดยตรงนะครับ แล้วก็มีระบบของตลาดที่เอาไว้ซื้อขายด้วย ซึ่งระบบของตลาดนะครับ ก็จะเป็นระบบที่ให้เราไปซื้อไอเทมนะครับ ที่ผู้เล่นคนอื่นวางขาย หรือว่าเราจะวางไอเทมขายเองก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วเราก็จะได้เงินจากการขายไอเทมนั้นมา แล้วเราก็เอาเงินตรงนั้นนะครับ ไปขายให้กับผู้เล่นอื่นนั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับวิธีการขายเงินนะครับในเกมหรือว่าไอเทมนะครับของเกมที่มีการแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เล่นได้เนี่ยมันไม่ค่อยยากเพราะว่า เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ให้เรากดที่ตัวผู้เล่นได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะเห็นฟังก์ชันของการแลกเปลี่ยนหรือว่าการเทรด ของหรือว่าเทรดไอเทมนะครับ เราก็สามารถที่จะกดเทรดกดแลกเปลี่ยนกับผู้เล่นอื่นได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆครับ ถ้าอยากขายไอเทมนะครับ ตกลงราคากับผู้เล่นในส่วนของการซื้อขายได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของ ที่มีการซื้อขายที่เขาตั้งขึ้นนะครับ หรือว่าแลกเปลี่ยนพูดคุยกันในเกมนะครับ ตกลงไอเทมชิ้นนั้นนี้ได้นะครับ ก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนได้ทันที โดยนะครับ กดที่ตัวผู้เล่นนะครับ แล้วก็เลือกการเทรดนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการขาย แล้วก็หรือว่าไอเทมที่ต้องการขายนะครับ แล้วก็มีการ ตกลงกันแล้วก็โอนเงินให้กันแค่นั้นเองครับ อันนี้คือระบบของเกมที่ มีในส่วนของการแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เล่น อันนี้ไม่ค่อยยากนะครับ หลายๆคนก็คงไม่ค่อยงงเท่าไหร่กับระบบเกมที่มีการแลกเปลี่ยน เพราะว่า ส่วนมากเกมแบบนี้จะอยู่การแลกเปลี่ยนแบบนี้จะอยู่ในเกม PC ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าในเกมมือถือเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีนะครับ โอเคครับ นี่คือในส่วน ระบบการแลกเปลี่ยนรูปแบบแรกนะครับ ก็คือแลกเปลี่ยนกับตัวผู้เล่นนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนต่อมานะครับของเกมที่ต้องแลกเปลี่ยนผ่านระบบของตลาดนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ซึ่งในเกมนี้ในเกมรูปแบบนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างของเกม Cabal Mobile นะครับ ซึ่งในการที่จะกดตัวผู้เล่นเห็นไหมครับ ในเกมแบบนี้มันจะไม่มีระบบของการแลกเปลี่ยน มันจะมีแค่กระซิบกิลนะครับ ปาร์ตี้เพิ่มเพื่อนนะครับ PVP แล้วก็บล็อกนะครับ ซึ่งมันไม่มีระบบของการแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เล่น มันแลกเปลี่ยนไม่ได้นะครับ โดยตรงไม่ได้ ทีนี้นะครับ ในส่วนนี้เขาจะใช้ตลาดนะครับ ในการที่จะแลกเปลี่ยนไอเทมระหว่างผู้เล่น เดี๋ยวเราไปดูว่าแลกเปลี่ยนยังไงครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ ผมมีเงินอยู่ 4.2M นะครับ ผมต้องการคือมีคนต้องการที่จะซื้อผมจำนวน 3M นะครับ ผมก็จะทำการ แลกเปลี่ยนกับเขานะครับ โดยให้เขาวางไอเทมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อันนี้ผมสลับมาอีกตัวละครนะครับ ก็คือสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ ก็คือตัวละครที่จะซื้อเงินในเกมจากตัวปืนเมื่อกี้นะครับ ก็ให้เราทำการนะครับ คือตกลงกันอยู่ที่เราต้องการที่จะซื้อ 3M นะครับ ก็ให้เรานะครับวางไอเทมนะครับ อะไรก็ได้นะครับ ก็ ให้เป็นไอเทม จริงๆผมแนะนำว่าให้เป็นพวกไอเทมขยะนะครับ ก็คือไอเทมที่ตลาด คือมันราคาถูกๆอะครับ ราคาไม่แพง เราก็เลือกไปได้เลยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมจะเลือกตัวนี้นะครับ Map Part นะครับ ซึ่งในตลาดก็ขายกันอยู่ประมาณ 500,000 ถึง 600,000 นะครับ จริงๆไม่ต้องใช้ไอเทมพวกนี้ก็ได้นะครับ ก็คือให้ใช้ไอเทมพวกที่มัน ตลาดไม่ต้องการนะครับ เพื่อที่จะ หาง่ายแล้วก็ดูง่ายนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็คือทำให้เห็นเลยนะครับ ผมก็จะเอาเจ้า Map Part นี่แหละ เป็นตัวที่วางขายนะครับ ซึ่งในตลาดประมาณ 500,000 600,000 นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมต้องการที่จะซื้ออยู่ที่ ต้องการซื้อเงิน 3 ล้านใช่ไหม 3M นะครับ ผมก็ กดเข้าไป3 ล้าน 5ก็ได้นะครับ ก็คือ3ล้าน 5ก็คือให้คนที่เขาจะขายเขาออกค่าภาษีให้นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด เราจะออกภาษีเองนะครับ เราก็กดไป3ล้าน แต่ว่ามันอาจจะได้มาแค่2ล้านกว่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่เขาจะขายเงินเกมเนี่ย ขายเงิน M ให้เราเนี่ย เขาออกภาษีเองก็ให้เราตั้งราคาเกินจำนวนที่เราซื้อไว้นะครับ พอเราตั้งราคาเสร็จนะครับ ทีนี้เราก็ ไปดูว่าผู้เล่นเขาจะดึงยังไงคนที่จะขายเงิน M ให้เราเขาจะดึงยังไงนะครับ อันนี้ก็คือสำหรับคนที่จะขายเงินเกมนะครับ หรือว่าจะ ขายเงินเกม หรือว่าจะซื้อเงินเกมครับ ในการดูนะครับเขาก็จะไปดูไอเทมที่วางขายเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้วางขาย เจ้า map part ตัวนี้นะครับ อยู่ที่3 ล้าน 5นะครับ เราก็เลือกดูครับ คือจริงๆพยายามหาไอเทมที่คนวางขายไม่เยอะนะครับ มันจะหาง่าย นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเจ้า map part 1ชิ้นเห็นไหมครับ3ล้าน5นะครับ มันมีคนเดียวที่วางขาย 1 ชิ้น3ล้าน5นอกนั้นก็มีวางขายกันเยอะนะครับ เห็นไหมครับ12 ชิ้น5ล้าน5นะครับ ก็คือเนี่ยครับ อันนี้ก็คือจะรู้ได้ว่า คนนั้นอ่ะเป็นคนที่วาง ยิ่งถ้าเราเอาเป็นไอเทมที่มันเป็นขยะนะครับ เราเอามาวางเนี่ยยิ่งจะหาได้ง่ายกว่านี้นะครับ เดี๋ยวพอดึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงให้ดูแล้วไปดูว่า คนที่ซื้อจะได้เงินไปไหมนะครับ จะซื้อได้ถูกคนไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดึงให้ดูครับ สำหรับสาเหตุที่ต้อง บอกไอเทมในการที่จะให้ดึงนะครับ เพราะว่าในเกมนี้การวางขายไอเทมมันจะไม่บอกชื่อของคนที่จะซื้อขายนั่นเองนะครับ มันก็เลยทำให้เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนขายก็เลยต้องใช้วิธีของการตั้งราคาเงินเห็นไหมครับ มีคนกดรับซื้อไปนะครับ 3.5M นะครับ คนที่ซื้อเงิน M ก็กดตกลงได้เลยนะครับ แค่นี้เองครับ เราก็จะได้เงินในเกมมา อันนี้ก็เป็น วิธีแลกเปลี่ยนสำหรับเกมที่ไม่มีระบบการแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เล่นโดยตรงนะครับ ก็จะใช้ระบบของตลาดเข้ามาช่วยในการที่จะ เขาเรียกหรือเขาเรียกว่าการดึงขยะนั่นเองนะครับ ก็ให้หาไอเทมที่ไม่จำเป็นไม่ต้องการไว้นะครับ แค่นี้เองเราก็จะสามารถแลกเปลี่ยนได้หลายๆคนที่ งงนะครับ ก็ดูคลิปนี้แล้วก็น่าจะเข้าใจนะครับ หรือว่าถ้ายังไม่เข้าใจจริงๆนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ หาข้อมูลหรือว่าอาจจะทำให้ละเอียดขึ้นเข้าไปอีกก็ได้นะครับ เผื่อว่าบางคนก็อาจจะงงนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะแนะนำประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าค่อยเจอกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ